ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมอาเบะเลยนะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็เป็นคลิปแหละ ไม่มีอะไร ก็มาแก้ไขปริศนากันต่อนะ โอเค เข้าไปไม่ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปห้องนี้ก่อนเนี่ย มีอะไร มันไม่มีอะไร แต่ว่ามีอันนี้อยู่ ต้องหาอะไรสักอย่าง อ๋อ เสียงนกก็ โอเค ห้องนี้ต้องใช้รหัสนะ เราไปชั้นบนก่อนนะ มีอะไรไหม น่าจะให้คลิกอะไร นั่นแหละ เจอไอเทมละแต่เหรอ หาทางเข้าก่อนนะ โอเค เราได้กุญแจนะ เดี๋ยวเรา ลองเอากุญแจมาไขตรงนี้ก่อนเด้ โอเค ไขไม่ได้ แต่มันคืออะไร มีของซ่อนอยู่ไหม ไม่มีอะ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยว กุญแจน่าจะไขตรงนั้นแหละนะ ไม่น่าจะมีที่อื่นละ โอเค ลองไขดิ โอเค ไม่ใช่ ผมว่าไขตรงนี้แหละ โอเค เราได้รูบิกนะ เดี๋ยวนะ คือขอทำการเซฟไว้ก่อนนะ คิดว่าน่าใช้กับอะไรดี น่าใช้กับอันนี้แหละ ไม่ได้เหรอ แล้วรหัสล่ะ คืออะไร เราต้องหารหัสอะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยว น่าจะใช้อันนี้กดนะ ไม่ได้อะ นั้นผมว่าเดี๋ยว มันต้องใช้อะไรสักอย่างอะไร ในห้องนี้มีอะไรไหม มันไม่มีอ่ะ มันไม่มีประตูเลยอ่ะ ไอเทมอันนั้นต้องใช้กับประตูอ่ะ ผมว่านะ ซึ่งห้องนี้ก็ไม่มีอ่ะ มันต้องเหลือประตูไหนอีกนะ ผมว่าเหลือประตูแต่ต่ออาเบะมาเดี๋ยว ซ่อนก่อนซ่อนก่อน ไม่ทันว่ะ อาเบะตามทันละ เอ้ยเจริญ โอเค ไม่เป็นไร เรามี save ไว้อยู่ ผมว่าไอเทมเนี่ย น่าจะใช้กับประตูนั้นน่ะ ประตูแถว ที่ว่ายน้ำอ่ะ นะ แต่เดี๋ยวเขาลองนี่ก่อนนะ มันไม่มีอะไร ผมว่าน่าจะใช่แหละ เหลือที่เดียวละ มันไม่เหลือที่อื่นละ โอเค ผมว่าใช่ ใช่แน่ๆ นั่นไง ลืมกดใช้ไอเทม โอเค เราได้ไอเทมแล้ว เราได้กุญแจ กุญแจเหรอ ผมว่ากุญแจก็น่าใช้จากห้องนั้นแหละ ไม่น่ามีอะไรมากอะ ไปไม่ได้เว้ย โอเค ไขได้ละ ซึ่งห้องนี้มันก็ไม่มีอะไร แถวนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรซ่อนไว้ คือว่า ไม่รู้คืออะไร ไม่รู้อะ แต่ทำการเซฟไว้ก่อนนะ โอเค ผมว่านะ ไอ้แท่นกระโดดเนี่ย ที่ญี่ปุ่นเขาใช้กันเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวอะไรกับรหัสนะ ลองใช้ก่อนนะ นั่นไง ใช่ด้วย โอเค เราเจอเพื่อนละ ซึ่ง เพื่อนเราให้ทำอะไร อันนี้ก็ไม่เข้าใจ ก็ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ เดี๋ยวลองเตะหินดิ ห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ย โอเค เราเจอห้องบางอย่างเนี่ย โอเค เราไปไม่ได้ โอเค โอเค มันน่าจะมีอะไรสักอย่างแหละ เดี๋ยวเราไปห้องอื่นก่อนนะ เราไปห้องหลักก่อนดิ มันน่าจะมีอะไรสักอย่าง โอเคเราเจอไอเทมอยู่ฝั่งนู้นนะ เราต้องหาอะไรก่อน เดี๋ยว เราได้ตะข่าย เอาไว้จับอะไรสักอย่าง อะไรอะ แล้วห้องนี้ล่ะเปิดไหม สองห้องนี้ไม่เปิดนะ เดี๋ยว ผมว่าตะข่ายนี่ น่าจะใช้กับ ไอตัวเนี้ย น่าจะไว้จับนะ ผมว่า โอเคเราได้ตะข่ายเรียบร้อย ซึ่ง ตะข่ายก็หายไปเราได้กุญแจ โอเคเดี๋ยว โอ้โหอาเบะ โอเคหนีอาเบะก่อน โอเครอดฮะ ไม่มีไอเทมอะไรสักอย่างละ พอลองไป ที่นี่ดิ เนี่ยมันเจอไอเทมอยู่อะ แต่ผมไปไม่ได้อะ เหมือนมันต้องมีอะไรสักอย่างมากั้นอะ ขอเซฟไว้ก่อนนะ ขอคิดเวลา นานหน่อยแล้วกัน โอเคทุกคนในที่สุดผมก็เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วทำไมตรงนี้ไปไม่ได้ คือเราต้องไปที่ เปิดน้ำเปิดวาล์ว เราต้องระบายวาล์วก่อน โอเค ซึ่งตอนนี้ก็คือ น้ำนี่ บ่อน้ำแห้งเราต้องสูบน้ำออกจาก ที่นั่นก่อนนะ ห้องใต้ดินอะไรสักอย่าง โอเค เมื่อเราเปิดน้ำใส่ สระว่ายน้ำปุ๊บโอเค ไอ้ตรงนี้เราก็จะเปิดนะ โอเค โอเค มันก็จะเปิดเป็นที่เรียบร้อย โอเค เราก็ไปได้ แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ ทำไมมันไม่ว่ายน้ำไปวะ ว่ายไปก็จบนะ โอเค ตอนนี้เราได้สายไฟ เป็นปลั๊กไว้ อะไรสักอย่างแหละ เอาไว้ติดกับอะไร ผมว่าน่าจะติดกับ คอมพิวเตอร์มั้ง น่าจะใช่เนาะ ไว้ติดกับคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ ทำไมผมรู้สึกผมเดินช้าๆวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อ่ะ มา เอาสายมาติดกับคอมพิวเตอร์ ผมว่ารหัสน่าจะเป็นรหัสแป้นบาสนั่นแหละ เนาะ รหัสแป้นบาสไม่ใช่ มันเขียนไว้อยู่ ลองไปก็ไม่เสียหายนะ แต่ขอทำการเซฟไว้ก่อนนะ โอเค รหัสคือ ตัวนี้ โอเค โอเค เฮ้ย เดี๋ยว เอาไป เฮ้ย มาเยอะเกินไปละ มา3ตัวละ มันดักกันทุกคน เดี๋ยว มันดัก เฮ้ย จะไปไงเนี่ย เดี๋ยว จะไปยังไง ผมต้องหาทางรอด ไม่รอดว่ะ หนีไม่รอด โอเค เดี๋ยว ขอลองใหม่ดิ ลองใหม่ ผมไม่เชื่อว่ามันต้องรอดได้ มันคือรหัสไว้แล้ว มันต้องรอดอะ มันต้องรอดอะ ผมเชื่อว่ามันต้องรอดอะ ขอจู้ก่อน ขอถามวิธีจู้ก่อน ไม่รอดว่ะ เอ้ย โถ่ ผมว่าเดี๋ยว มันต้องเกี่ยวกับอะไรนี้แน่เลย มันทิ้งปริศนาไว้ ตรงเนี้ย ผมลองอ่านหน่อยแล้วกัน ผม เดี๋ยว กรีน เขียว ฟ้า เหลือง แดง ใช่ไหม เขียวฟ้าเหลืองแดง ตรงนี้มีอะไรบ้าง เขียว ฟ้า เหลือง แดง อ๋อ เข้าใจละ เขียว3 ไอ้เขียว4ดิ เขียว4ฟ้า1เหลือง1แดง3โอเค มาลองดูดิ น่าจะได้อะผมว่า โอเคได้ไป เราได้กุญแจที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนจบผมขอเคลียร์อะไรแป๊บนึงก่อน เคลียร์แล้วได้กุญแจที่เรียบร้อย โอเค คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค